หวานฉ่ำกล้วยหอมเต็มคำ เค้กกล้วยหอมคาราเมล เค้กนุ่มหอมละมุน กล้วยเน้นๆ พร้อมคาราเมลหวานฉ่ำ มาดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากคาราเมล ใส่น้ำตาลทรายกับน้ำเปล่าลงในหม้อ เคี่ยวจนละลายเป็นสีน้ำตาล ยกลงเทใส่ถาดพักให้เย็น วางเรียงกล้วยหอมผ่าครึ่งให้สวยงาม ร่อนแป้งเค้ก เบกกิ้งโซดา ผงฟู และผงวานิลารวมกัน อีกถ้วยหนึ่งใส่นมสด ผสมน้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาว ตีไข่ไก่จนฟู ใส่น้ำตาลทรายเม็ดเล็กและเกลือป่น ใช้หัวตะกร้อ ตีด้วยความเร็วสูงประมาณ แปด นาที ลดความเร็วลง เติมแป้งที่ร่อนไว้จนหมด ส่วนผสมนม น้ำมันพืช และเนยละลาย ตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน แล้วใส่กล้วยหอมบดลงไป คนจนส่วนผสมเนียน เทใส่พิมพ์ให้สูงประมาณ สามส่วนสี่ ของพิมพ์ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที จนเค้กสุกฟู นำออกจากเตา คว่ำลงบนตะแกรง พักจนเย็นสนิท แล้วตัดเป็นชิ้นพร้อมเสิร์ฟ เนื้อเค้กนุ่ม หอมกล้วยชัดทุกคำ คาราเมลหวานฉ่ำ กินคู่กับชาหรือกาแฟแบบไม่หวาน เข้ากันดีสุดๆ